ถึงหนึ่งนาทีเนี่ยก็พอที่จะเห็นได้แล้วครับว่าปัญหาของประเทศไทยตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางมีปัญหาอย่างไรห้าข้อเสนอในการวางกรอบในการทำงานของคณะกรรมการวิสามัญที่ควรที่จะต้องตั้งขึ้นมีอะไรบ้างถ้าคิดดีๆตามกรอบเลยนะครับกรอบวิธีคิดก็คือตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทาง สามารถเป็นวาระการประชุมของกรรมาธิการที่จะตั้งนี้ได้เลยทีเดียว ข้อที่หนึ่งครับคือการลด ขยะต้นทางโดยการส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือที่เรียกว่า circular economy อันที่สองครับคือการออกพระราชบัญญัติการบริหารจัดการขยะและการหมุนเวียนทรัพยากร ตรงนี้จะทำให้ผู้ผลิตต้องรับผิดชอบกับขยะที่เกิดขึ้นจากการผลิตและการใช้ซ้ำด้วย ในส่วนระหว่างกลางทางครับคือการโอนอำนาจให้หน่วยงานอย่างส่วนท้องถิ่นในการบริหารจัดการขยะ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่กระทรวงทรัพย์เพียงอย่างเดียว สุดท้ายครับท่านประธานปลายทางเพิ่มเติมงบประมาณในการจัดการบริหารจัดการขยะ งบประมาณปีนี้ผมไปดูมาแล้วครับ การจัดการขยะกับ Circular Economy รวมกันแค่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน ต้องเพิ่มอีกอย่างน้อย ยี่สิบ เท่าถึงจะแก้ไขปัญหาขยะในประเทศไทยได้ ข้อสุดท้ายคือการออกมาตรการด้านกองทุนฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อน แล้วก็สำหรับผู้ที่ได้รับบำบัดผลจากการกำจัดขยะ ถ้าเราสามารถวางแผนได้แบบนี้ ก็จะสามารถที่จะลดจำนวนขยะ ป้องกันปัญหาก่อนที่มันจะเกิด บริหารจัดการตอนที่มันเกิดแล้ว และสามารถจัดการผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาเรื่องการจัดขยะที่ไม่ได้ประสิทธิภาพในประเทศไทยครับ ขอบพระคุณมากครับท่านประธาน